อ๋อ วันนี้ได้เจอสองพันด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าพวกขนคุมก็ราคาก็ขยับขึ้นตามตามไซส์ครับผมเจ็ดร้อยแปดร้อยพวก normal cinnamon ครับผม
ค่ะ
ผม
ตัวละสี่หมื่น
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
ลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องปกติขายอยู่ไซส์นี้อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รวมใบตรวจโรคครับผมแจ้งเข้ามาว่ามาจากทางช่องก็เดี๋ยวทางร้านอ่าสามารถปรับลดราคาอีกนิดนึงครับผมตัวสีม่วงสวยมากสีม่วงค่อนข้างหายากหน่อย
ค่ะ
ดูสิครับสีม่วงเนี่ยครับที่ถ่ายอยู่นะครับ
ค่ะ อ่า สวยอะค่ะ
ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับจากหกร้อยนี่คิดราคาเหลือตัวละสี่ร้อยบาทครับผมแจ้งเข้ามาได้ครับเดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้สองตัวนี้เขาโตจากลูกป้อนก็ค่อนข้างเชื่องจับเล่นได้ครับปล่อยเล่นในบ้านได้เลยลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องนะครับผม
ค่ะ
จากตัวละหกร้อยบาทอันนี้เหลือสามร้อยห้าสิบบาทครับอันนี้ลดพิเศษเหลือตัวละหนึ่งร้อยบาทครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกนกแก้วฟอร์พัดนะครับผมก็จะมีราคาก็เริ่มต้นที่สามร้อย
ค่ะ
สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับผมราคาก็ตามสีครับไซส์นี้ก็กำลังน่ารัก
ใช่ใช่คิดว่าจะป้อนด้วยเนี่ยเขาหาอย่างเดียวเลยตัวเนี้ย
ป้อนง่ายเชื่องทุกตัวใช่ครับ มันมีเริ่มแค่นี้แหละ ใช่ครับชุดนี้ก็จะมีเยอะหน่อยมีหลายสี
ค่ะ
สีเขียวสีฟ้าพวก dilute แล้วก็พวก สีอ่าสี blue
ค่ะ ก็คือราคา
สี grey ใช่ครับผมราคาก็ตามสี
ถ้าเป็นสีเขียวก็คือเท่าไหร่นะพี่
เขียวก็เริ่มที่สามร้อยครับผมใช่ครับ
สามร้อยค่ะ
สีฟ้าก็สี่ร้อยอยู่ราคาประมาณนี้ครับ
ได้ดูดนะครับพี่ อ๋อ
dilute ก็ขายอยู่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
นี่ครับ
นี่
กำลังน่ารักเริ่มบินได้แล้วบางตัว
ค่ะ โห ไซส์นี้นี่ป้อนง่ายเลยนะคะเนี่ยเลี้ยงง่ายเลยอ่ะ
ใช่ครับกำลังป้อนง่าย
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยอ่ะถัดมาด้วยนะคะเนี่ย
ใช่มีให้เลือกหลายสีครับ
วันนี้เข้ามาเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อาบิโนก็มีขาวตาแดง
อ๋ออันนี้สีอ๋ออ๋อขาวตาแดงนะครับ
ค่ะเท่าไหร่คะ
อ่าขาวตาแดงนี่แปดร้อยครับ
ค่ะ
แต่มีค่อนข้างน้อยนิดนึง
ค่ะ มีให้เลือกหลายตัวเลยนะคะเนี่ย หลายสีด้วยนะคะ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ เริ่มบิน แหม เธอเก่งมากเลยตัวเนี้ย <laughs> ค่ะ บินเก่งเลยฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนกกระตั้วดูขอบนะครับผม
ค่ะ
อายุสามสิบห้าวันครับ ยังไม่ทราบเพศ ราคา สองหมื่นสามพัน บาทครับผม
ยังไม่ทราบเพศ
ใช่ครับยังไม่ทราบเพศราคา สองหมื่นสามพัน
แล้ว
บาท
ทางร้านจะเช็คเพศให้ไหมคะ หรือว่าถ้าเช็คก็ราคาจะสูงขึ้นอีก
ถ้าลูกค้าอยาก ถ้าราคานี้รวมเช็คเพศให้ครับผมกำลังส่งเช็คเพศไป
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวก็ทราบ
ก็ลูกค้าทางช่องก็สามารถลดได้นิดหน่อยครับแจ้งเข้ามาว่ามาจากทางช่องก็เดี๋ยวทางร้านสามารถปรับลดราคาอีกนิดนึงครับผม
ค่ะ ค่ะ
กำลังน่ารัก
กลาง
กระตั้วดูขอบ
กำลังป้อนง่าย
ตัวจะใหญ่มากเลยครับ
อ่าตัวจะเล็กครับพวกนี้ตัวจะไม่ใหญ่ครับเป็นกระตั้วสายพันธุ์เล็กๆครับผม
ค่ะ โอ้โห อายุเท่าไหร่นะคะ กี่วันนะเนี่ยสามสิบห้าวัน
อ่าสามสิบห้าวันครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ เขามีมาตัวเดียวเลยเหรอคะ หรือว่า
อ่าชุดนี้มีแค่ตัวเดียวครับ
อ๋อ
จริงๆมีก็มีตัวอื่นที่กำลังเข้ามาจะมีพวก umbrella มี
ค่ะ
หลายตัวครับผม
สนใจอะไรก็ลองติดต่อสอบถามมาทางร้านได้นะคะ
อ่าได้ครับผม
บางอย่างอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่ก็ลองมาติดต่อสอบถามกันได้
อ่าใช่ครับผม อ่าชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อน อ่านกแก้วอิเล็กตัสนะครับผมอายุประมาณสี่สิบห้าวันนะครับผมจะมีเพศผู้และก็เพศเมียอ่าเพศเมียสีแดงเพศผู้นี้ด้านด้านขวานี้อ่าสีเขียวครับผม
ค่ะ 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 ตื่นหน่อยลูกโชว์หน่อยค่ะ
ใช่ อ่าเพศผู้ตอนนี้ราคา เก้าพัน บาทครับ สีเขียวนะครับผมแล้วก็ส่วนด้านซ้ายเพศเมียนี่สีแดงราคา หนึ่งหมื่น บาทครับผม ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับผม
อายุเท่ากันไหมเนี่ย เขาอายุเท่ากันไหมคะพี่
อ่าอายุไล่ๆกันครับผม
อ๋อ ไม่ใช่ คอกเดียวกันใช่ไหมมาจาก
อ่าสองตัวนี้คอกเดียวกันครับเป็นพี่น้องกันครับผม
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับผม
ทำไมตัวเมียถึงแพงกว่าตัวผู้อะครับ
ค่ะ
อ่าปกติตัวเมียก็จะมีราคาแพงกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวเมียค่อนข้างหายากนิดนึง
หายากกว่านะคะ
ส่วนใหญ่จะตัวผู้จะค่อนข้างเยอะกว่าครับผม
ราคาขยับขึ้นมาเหรอคะตอนนี้
ราคาถึงได้สูงกว่า ราคาขยับขึ้นมาหน่อยครับตอนนี้
ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าราคาไข่ก็กำลังอ่าตีขึ้นมาสูงราคาไข่ราคาสูงขึ้นครับผม
อ๋อ งั้นแสดงว่าต่างชาติก็เริ่มซื้อไข่กันแล้วใช่ไหมพอราคาไข่สูงก็จะทำให้ลูกนกบ้านเราสูงตามด้วย
ใช่ครับผมใช่ครับ อ่าใช่ครับผลผลิตก็สูงตามครับผม
แต่ว่าช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นฤดูของเขาด้วยไหม หรือว่าเขาออกทั้งปี
อ่าจริงๆของเขาออกทั้งปีครับของเขาให้ลูกได้ทั้งปีครับแต่เขาจะให้ลูกเป็นคู่ส่วนใหญ่จะออกทีละสองตัวครับทีละสองใบไข่ครั้งละสองใบ
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งก็ประมาณอ่าสี่ถึงสี่ถึงสี่ถึงห้า
งั้น ค่ะสี่ถึงห้าคอกได้ใช่ไหมคะ
คอกครับผม ใช่ครับผม
งั้นแสดงว่าตอนนี้ใครมีเอ่ออิเล็กตัสนี่ขายได้ตั้งแต่ไข่เลยนะคะ
ใช่ใช่ครับผมขายได้ตั้งแต่ไข่เลยครับผม
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้างนะคะพี่
ก็ได้นิดหน่อยครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้วบลูโกมาคอนะครับผม
ค่ะ
อายุเกือบสามเดือนเพศผู้แล้วก็เพศเมีย อันนี้กำลังน่ารักเลย
ใช
ตัวผู้กำลั่งจะใกล้ๆจะบินแล้วครับ
<laughs>
อันนี้ราคาตัวละสี่หมื่นบาทครับผม
ตัวละสี่หมื่น
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
ลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องปกติขายอยู่ไซส์นี้อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รวมใบตรวจโรคครับผมแต่นี้ก็มีใบตรวจโรคแล้วก็ลดพิเศษ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เหลือสี่หมื่น
ใช่เหลือสี่หมื่นครับ
จากสี่หมื่นห้าพันเหรอคะพี่
ใช่ใช่แต่สองตัวนี้ยังไม่ได้ตรวจโรคนะครับผมถ้าตรวจโรคแล้วก็
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน ครับผมรวมใบตรวจโรคครับผมอ่าไซส์นี้ก็จะมีอีกหลายตัวแล้วก็มีไซส์ย่อมลงกว่านี้ก็มีอีกหลายตัวครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้
ค่ะ กำลังหัดบินนะคะไซส์นี้
ใช่กำลังจะหัดบินแต่ยังบินไม่ได้ครับอีกต้องประมาณสักสองอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น blue gold macaw อายุ สิบเดือนครับผมเพศผู้สิบเดือนเชื่องมาก
ค่ะ
เชื่องปล่อยบินได้ใช่ครับ
ค่ะ
สิบเดือนอันนี้ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม
สี่หมื่นห้าพัน
ใช่ใช่อันนี้ขายราคาพิเศษแล้วก็มีใบตรวจโรคด้วยทั้งสองตัวอันนี้เป็นเพศผู้ด้านซ้ายนี่จะเป็นเพศเมีย
ค่ะ อ๋อเชื่องกันทั้งคู่เลยนะเนี่ย
พูดได้ทั้งสองตัวใช่ครับเชื่องเล่นได้แล้วก็พูดได้ทั้งสองตัวน่ารักมากตัวเมียนี่ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่
ค่ะ ค่ะ
พูดได้ทั้งสองตัวครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาพิเศษรวมใบตรวจโรค สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม
ค่ะ เชื่องเชื่องกันเลยนะคะเนี่ย
เชื่องครับน่ารัก
เขาพูดอะไรได้บ้างครับ
พูดเรียกแม่จ๋าคือตอนนี้เขาเริ่มโต้ตอบที่เราเรียกได้แล้วก็เริ่มพูดตามอ่าไม่ใช่โต้ตอบก็คือพูดตามที่เราพูดได้ได้หลายประโยคแล้ว
อ่า ค่ะ รับไปนี่คือไปเล่นไปฝึกกับเขานี่ก็คือยังเชื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ต้องป้อนอาหารไซส์นี้คือกินกินอาหารเองเราไม่ต้องป้อนครับน่ารักมาก
ค่ะ ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นลูกนกแก้ว sun conure นะครับผม อายุก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งเดือนไซส์เล็กๆไซส์ขนหนามขนหลอด
ตื่นกันลูก
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงประมาณสี่สิบห้าวันครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาเริ่มตั้งแต่ สองพัน บาทขนน้ำหนามเล็กๆก็ สองพัน บาทถ้าขน
อ่า
พายขนคลุมขึ้นมาหน่อยก็ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ตัวเล็กๆนี่ก็จะ
ค่ะ
สองพัน ขนน้อยๆใช่ครับ
ค่ะ อ๋อ วันนี้ได้เจอสองพันด้วย ค่ะ
เพราะว่าพวกขนคลุมก็ราคาก็ขยับขึ้นตามตามไซส์ครับผม
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ซันก็ราคาเขาจะสูงขึ้นนะคะ
ก็มีเรื่อยๆครับใช่ครับราคาไข่ก็ค่อนข้างสูงขึ้นแต่ว่าช่วงนี้จริงๆข้อเขาก็เริ่มออกกันเยอะแล้วเพราะว่าเป็นฤดูของเขา
ค่ะ ค่ะ ชอบไซส์ไหนนี่เลือกกันได้เลยนะคะ
ใช่
มีเยอะนะคะวันนี้
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว green cheek นะครับผมอาทิตย์นี้ก็จะมีน้อยค่อนข้างน้อยหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
ที่ผ่านวันที่ผ่านมาก็มีขายออกไปหลายตัวแล้วครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาก็เหมือนเดิมครับเริ่มตั้งแต่เจ็ดร้อย แปดร้อยพวก normal cinnamon ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเหลือสี
อันไหนเจ็ดร้อยคะพี่
ล่างๆแล้ว เจ็ดร้อยก็จะเป็นพวก normal cinnamon ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับแต่ละเจ็ดร้อย
อ่าเจ็ดร้อย
ถ้าเป็น yellow ก็แปดร้อย เก้าร้อยแล้วแต่ความแดงอีก
ค่ะ
แล้วแต่ความสวยของแต่ละตัวถ้าธรรมดาก็ราคาปกติทั่วไปครับผม
ไซส์เล็กไม่มีเลยนะวันนี้
หมดเกลี้ยงเลยครับใช่ครับ
หมดเกลี้ยงแต่ว่าเดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะพี่
มีเข้ามาเรื่อยๆครับทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะ แล้วแต่ว่าวันนี้เรามาถ่ายนี่ก็คือ
ใช่ครับเพราะก็ขายไปเยอะแล้วเหมือนกัน
อาจจะไซส์เล็กหมด ค่ะ ปีใหม่จะหยุดไหมคะพี่
<laughs> อ่าปีใหม่ไม่ไม่ได้หยุดครับร้านก็ยังเปิดปกติครับผม
อ๋อค่ะ ท่านใดที่ไม่ได้ไปไหนก็มาเที่ยวที่ตลาดจตุจักรมีนกันได้นะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ทางร้านนี้ก็เปิดทุกวันนะคะอ่า
ครับผม
ปีใหม่ไม่หยุดนะคะ แต่ว่าร้านก็คือเปิด
เปิดปกติครับตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel นะครับผมอ่าจะมีไซส์หัดแทะแล้วก็ขนคลุม ชุดนี้ก็จะโตมาหน่อยสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยก็ป้อนสองมื้อได้เช้าเย็นได้ครับผม ราคาก็ไซส์นี้ก็มีตั้งแต่แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทครับสีขาว หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นมุกไซส์อ่าเล็กๆหน่อยก็แปดร้อยโตขึ้นมาหน่อยก็เก้าร้อยครับก็ราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณร้อยหนึ่งก็ก็ไม่ได้ว่าราคาสูง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวก
จะออก
พวก green cheek พวกพวกอ่า
ติดติด
ลูก red pied ที่หลุดหลุดมาแต่ไม่ถึงกับแดงมากก็มาปนอยู่หลายตัวครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า green cheek พวกนี้ก็ตัวละพัน pineapple
ไซส์นี้นี่คือบินได้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อ่าเริ่มเริ่มบินแล้วครับสีสีขาวจะเริ่มบินแล้ว
เริ่มบินแล้วนะเนี่ย ค่ะ มีมี green cheek มาด้วย
ใช่ครับ green cheek จะเป็นลูกหลุด
ค่ะ
pied แต่จะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่อันนี้ราคาตัวละ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท
โอ้โหกำลังจะออกกันใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยเพราะเขาเริ่มบินได้แล้วนะ
นี่ครับ ท้องเขาก็แดง
ค่ะ
โอ้แดงเลยครับ
ค่ะ <laughs> จะออกกันอย่างเดียวเลย
อันนี้ทานทานอะไรยังครับกลางวัน
ชุดนี้ก็ อ่ายังครับนี่กำลังหิวโหยเลย
<laughs>
โอ้ยเลยครับ
กำลังจะป้อนพอดี
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น cockatiel บางตัวก็เชื่องบางตัวก็ไม่เชื่องครับเพราะว่ามันมีคลาคลากันอยู่บางตัวก็ป้อนเสริมวันละสองมื้อเช้าเย็นนะนี่ราคาที่เก้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทครับผมมีสองราคาครับ
พันหนึ่งพันคือสีอะไรครับพี่
อ่าพันหนึ่งก็จะเป็นพวก white face เนี่ยครับเริ่มบินได้แล้ว white face กับมุกแต่ถ้าเป็นพวก white face พวกดำๆพวกนี้ครับ อันนี้จะเก้าร้อยบาทราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากครับที่ร้านก็ขายราคาไม่แพงครับผม
ค่ะ cockatiel วันนี้ก็มีเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับมีให้เลือกเยอะเลยครับนกโตก็มีเยอะครับอาทิตย์นี้
ค่ะ มีหลายไซส์เลย
อาทิตย์ที่แล้ว
เยอะกว่านี้เหรอคะ
อ่าไม่ได้มาอาทิตย์ที่แล้วเยอะกว่านี้ครับ
ค่ะ
แต่สวยๆทั้งนั้น
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆอะนะคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆใช่ครับอาทิตย์นี้ขายไปเยอะ ค่อนข้างเชื่อง
เล่นเลยครับ
<laughs> นี่นี่ขอกินอยู่หรือเปล่าเนี่ยเราอ่ะ <laughs>
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel โตพร้อมทำนะครับผมอายุ แปดเก้า เดือนครับจะมีหลากสีคละๆกันอยู่มี normal มีมุกมี pied อ่ามี white face มีสีขาวแล้วก็มีสีเหลือง
ค่ะ
lutino อันนี้ราคาก็มีอ่ามีตั้งแต่เก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทครับสีขาวก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่าพวก normal ดำๆพวกนั้นก็ตัวละเก้าร้อย
ค่ะ
บางตัวก็เชื่องนะครับบางตัวก็เชื่องสามารถจับเล่นได้ถ้าเป็น white face พวกนี้ก็ตัวละ หนึ่งพัน บาทครับราคาเท่าๆกับสีเหลืองครับ สีขาวฝั่งโน้นก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทอันนั้นสวย
นี่นี่ถือว่าถือว่าเชื่องไหมครับพี่
ค่ะ
อันนั้นเป็น
ใช่
เพราะว่า
pied ก็เชื่อง
เปิดกรง
เพราะ
ระดับหนึ่งครับ
ถ่ายกันเลยอ่ะ
เปิดกรงถ่ายครับเนี่ย
เชื่องระดับหนึ่งครับผม
ค่ะโอ้ยจะตีโชว์แล้ว <laughs> ค่ะ
ตัวนี้ก็สวย อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกโตพร้อมผสมพันธุ์เหมือนกันนะครับผมอายุประมาณ
ค่ะ
แปดเก้า เดือนเหมือนกันครับ ก็จะมีพวกมุกพวก pied normal cinnamon นั่นแหละครับค่อนข้างสวย
มีให้เลือกหลายกรงเลยครับผม
ใช่วันนี้เจอ
ใช่ครับ วันนี้มีเยอะแต่อาทิตย์ที่แล้วก็เยอะกว่าแล้วก็สวยอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับผม
cockatiel เยอะ ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกเสียงนะครับผมเป็นนกขนาดเล็กขนาดจิ๋วเป็น green singing นะครับผม ราคาหน้าร้านก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ค่ะ
สำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งก็มาได้ก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ เป็นนกร้องนะคะนี้
อ่าเป็นนกร้องนกเสียงครับเพิ่งเข้ามา
ค่ะ โอ
ก็มีบางตัวก็ร้องแล้วเหมือนกันที่ที่เอาไปแขวนกรงเดี่ยวต้องแยกเดี่ยวครับพวกนี้ถึงจะร้องครับ
้ ค่ะ ค่ะ ต้องแยกใช่ไหมคะ เขาถึงจะร้องนะคะ
ใช่ต้องแยก ใช่ครับผม
พอเราได้ยินจากในกรงรวมนี่เราก็แยกออกไปได้เลยใช่ไหมคะพี่
ก็ใช่ครับก็ฉีดน้ำจับแยกออกมาครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกโรบินนะครับผมวันนี้ก็เหลือน้อยแต่ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเป็นนกร้องเหมือนกันอ่าราคาเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมแล้วแต่ความสวยแล้วก็เสียงร้องครับผมตัวร้องดีๆหน่อยก็อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ค่ะ
ถ้าธรรมดาที่ยังไม่ค่อยร้องหรือร้องน้อยๆหรือว่ามีตำหนิอ่าก็ขายอยู่ตัวละพันครับผม
เขา ค่ะ เขาจะร้องต่างกันไหมอะพี่กับ Green Singing
ต่างกันครับอ่าต่างกันครับ
ค่ะ
อ่า green singing นี่จะตระกูลพวกพวกนกฟินพวกกิริบูลจะร้องอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นโรบินนี่ก็จะร้องอีกแบบหนึ่งครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ
พวกโรบินนี่จะคล้ายๆพวกนกประหลอด
อันไหนเสียงจะเพราะกว่ากันถ้าดูโดยรวมๆหรือว่าแล้วแต่
มันมันเพราะกันคนละแบบครับ
อ๋อคนละแบบใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ เพราะคนละแบบครับ
ไม่ได้ยินเสียงเขาสักที
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกฟินเจ็ดสีนะครับผมเป็นนกพร้อมทำอายุประมาณอ่าหกเดือนครับหกเจ็ดเดือน
<laughs> ค่ะ
สีก็เริ่มเริ่มเต็มแล้ว อันนี้ราคาอยู่หน้าร้านอยู่ประมาณสี่ร้อยบาทครับผม
ตัวละสี่ร้อย
ใช่ครับราคาขยับขึ้นมานิดนึงสีเหลืองก็อยู่ประมาณห้าร้อยบาทครับแต่ลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับถ้าหลายตัวนี้เดี๋ยวก็มีราคาลดให้ครับผม
ค่ะ วันนี้ไม่มีเลยสีเหลือง
อ่าสีเหลืองไม่มีครับมีอยู่ตัวเดียวน่าจะเหลืออยู่แค่ตัวเดียวครับ
ค่ะ
ข้างในในนู่นนะครับ
ไหนอ่ะ อ๋อเหรอคะ ไม่เห็นเลยอ่ะอ๋อ
กลางๆนู่นนะครับมีตัวเดียว
ค่ะ อ๋อ อยู่ในสุดนู่นเลยนะคะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนก zebra finch นะครับผมอันนี้ก็ราคาขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่ขายหน้าร้านอยู่ตัวละร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวสามารถลดให้สำหรับลูกค้าทางช่องก็แจ้งมาได้ครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้อีกครับผม
ค่ะ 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 ก็แจ้งนะคะว่ามาจากช่องเดี๋ยวทางร้านก็ลดราคาให้นะคะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวลดได้อีกนิดหน่อยครับช่วงนี้ของก็ค่อนข้างมีน้อยลงครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มส่งออกทางมาเลค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็มีการส่งออกกันแล้วนะคะนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
มีปกติก็มีการส่งออกอยู่เรื่อยๆแต่เป็นช่วงว่าจะมากหรือน้อยครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกฟิน long tail นะครับผมอันนี้ก็จะเหลือไม่เยอะแต่ว่าจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สำหรับลูกค้าทางช่องก็เดี๋ยวแจ้งมาได้ครับเดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ นกโตพร้อมทำนะคะพี่
ใช่ครับนกโตพร้อมทำครับ
ค่ะ เพราะเห็น
อย่างนี้เราดูได้ไหมครับตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้นี่จะหางจะค่อนข้างยาวกว่าแล้วก็ปากเขาจะค่อนข้างจะแดงแดงกว่าตัวเมียตัวเมียจะออกส้มๆหน่อยตัวผู้ปากจะจัดสีแดงเข้มๆครับ
อ๋อ แต่มองตอนนี้คือสีเหมือนกันหมดเลยมองไม่ออก <laughs> ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ในนั้นก็จะมี zebra giant ปนอยู่สองสามตัวจะเหลืออยู่
ค่ะ อ๋อมีใจแอนด้วย
ใช่ zebra giant ตัวใหญ่อันนั้นราคาพิเศษก็คือตัวละสองร้อยบาทครับ
นู่นใจแอนอยู่ริม ค่ะ อ้าว หายไปละ
ตัวใหญ่มาก
ค่ะ อันนี้มีสีอะไรนะ โอนตินเหรอคะเนี่ยตรงกลาง
ใช่ครับอันนั้นจะเป็นเหมือนโอวัลตินครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับผมเป็นนกอายุประมาณสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนคละกันชุดนี้ก็จะมีนกโตเยอะครับ
ค่ะ
นกที่แบบเริ่มไข่แล้วก็มีครับสี่เดือนห้าเดือน
ค่ะ
มีคละคละกันอันนี้ราคาขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งหน้าร้านตอนนี้ขายอยู่ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับผม
ตัวละหนึ่งร้อย
ใช่ครับผม
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะวันนี้
มีให้เลือกค่อนข้างเยอะใช่ครับผม
ค่ะ สีเขาสีสันสดสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ค่ะ
ค่อนข้างสดครับ
ค่ะ ตัวละหนึ่งร้อยนะคะ
มีสองกรงครับ
ค่ะ กรงนู้นด้วยนะคะพี่ ไซส์เดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับรุ่นรุ่นเดียวกันเลย
ค่ะหลัก
อาทิตย์นี้จะมีค่อนข้างหลากสีหน่อยครับมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ หงหยกเขาก็ออกลูกตลอดทั้งปีนะคะ
ใช่ครับหนมมีให้ลูกทั้งสี่ครับผม
ค่ะ เลี้ยงง่ายออกลูกตลอดทั้งปี
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกซากุระนะครับผมหงส์หยกซากุระ สวยๆนี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับวันนี้มีสวยๆหลายตัวเลย
ค่ะ ใช่สีสวยๆ
อันนี้รา
หลบไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ไปโชว์หน่อยลูก
ดอกเขาสวยหน่อยขนกำลังฟูดอกเขากำลังฟูอันนี้ราคาตัวละหกร้อยบาทคู่ละหนึ่งพันบาทครับผม
ค่ะ สีสวย ค่ะ ตัวละหกร้อย แต่ถ้ารับเป็นคู่ก็คือหนึ่งพัน
ใช่ครับผม
ค่ะ
ทุกสีได้ไหมครับพี่
อ่าทุกสีครับ
ค่ะ สวยๆเลยนะคะเนี่ย
ตัวสีม่วงสวยมากสีม่วงค่อนข้างหายากหน่อย
ดูสิครับสีม่วงเนี่ยครับที่ถ่ายอยู่นะครับ
ค่ะ อ่า สวยอะค่ะ อันนี้นี่คือยังไงพี่เขาจะเริ่มจับคู่กันเหรอเนี่ย
ใช่ครับอันนี้นกสี่เดือนแล้วครับเริ่มจับคู่ผสมพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ อ๋อดูสิสะกิดกันด้วย เอาเท้าสะกิดอ่ะ
<laughs> ใช่เมื่อกี้เห็นด้วย
<laughs> โอ้ยดูสิ อ๋อกำลังเข้าคู่ อ๋อนี่ไง ใช่ตัวผู้กับตัวเมีย
ดูดูที่จมูกใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ใช่ ดูที่จมูกค่ะ <laughs> เอาเท้าสะกิด <laughs>
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นหงส์หยกอังกฤษนะครับผมเป็นลูกนกนะครับ อายุประมาณอ่ามีตั้งแต่สองเดือนกว่าสามเดือนคละคละกันมีตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างแต่นี้จะเป็นเกรดเลี้ยงเล่นบางตัวก็หัวฟูหัวใหญ่นะพอยใหญ่ครับ
ค่ะ อ๋อ เกรดเลี้ยงเล่นนะคะ
ใช่ครับผมอันนี้ราคาพิเศษแต่ตัวละสี่ร้อยบาทครับผมสามารถเข้ามาเลือกได้อันนี้มีค่อนข้างเยอะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบ ตัวครับมีอยู่สอง
อ๋อมีเยอะ
ใช่ครับมีค่อนข้างเยอะบางตัวก็เล็กหน่อยบางตัวก็โตหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
กับพอยก็เริ่มเริ่มมีพอยที่คอแล้วเข้มๆดำๆ
ค่ะ
เออถ้าเกรดเกรดเลี้ยงเล่นกับเกรดประกวดมันต่างกันยังไงครับพี่
อ่ามันฟอร์มครับจะไม่เหมือนกันถ้าเกรดประกวดนี่หัวจะฟูมากฟูยังกับสิงโตเลยครับ
ค่ะ
หัวเหมือนจะเป็นเลขแปดเลย
ค่ะ
แล้วก็ พอยก็จะหนาหมึกจะหนาตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่ ขนค่อนข้างยาวครับ
พอยคือตรงคอใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นเป็นจุดจุดดำๆครับผม ถ้าเป็นสายประกวดก็จะขนก็ค่อนข้างยาวพวกนี้จะขนเรียบๆหน่อย
ค่ะ
ขนยาวตัวใหญ่หัวใหญ่ครับ นกเลิฟเบิร์ดนะครับผมจะเป็นพวก opaline แล้วก็จะมีพวก black mask นะครับผมคลากคลากกันอยู่อันนี้จะเหลือน้อยชุดนี้เหลือไม่กี่ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับจากหกร้อยนี้คิดราคาเหลือตัวละสี่ร้อยบาทครับผม
ค่ะเหลือตัวละสี่ร้อย
จะมีอยู่ ใช่จะมีไม่ไม่เยอะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีเข้ามาอีกครับ
ค่ะ
จะมี black mask แล้วก็ opaline blue opaline พวกนี้ green opaline ครับ อันนี้ลดพิเศษเหลือตัวละสี่ร้อยครับ
ปกติแล้วสีเป็นสีหายากใช่ไหมครับ Black Mask
ใช่ใช่ครับสี black mask จะหายากถ้าอกที่ไม่ติดส้มมันจะหายากหน่อยส่วนใหญ่จะอกค่อนข้างติดส้มจะเยอะติดส้มเขาจะไม่ค่อยนิยมกัน อ่าตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้ว blackhead kite เพศผู้นะครับผมเป็นเศษเพศผู้ อายุประมาณหกปีครับราคาตัวละหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม
ค่ะ
ถ้าลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งก็มาได้ก็มีราคาลดพิเศษให้อีกนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ
ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเป็นอันนี้เป็นพ่อนกครับเป็นพ่อนกเก่า
ค่ะ คู่เขาไม่มี
ใช่ครับผู้เขาไม่มีอันนี้จะเป็นเศษตัวผู้ครับผม
ค่ะ
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว moon cheek ครับผมเป็นนกตระกูล green cheek ที่ไปทำพวกสีสูงตัวนี้จะเป็นนกอายุประมาณหนึ่งปีค่อนข้างเชื่อง
ค่ะ
อ่าพร้อมใบผู้เมียราคาหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับผม
สีสวย
อ่าลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามาได้ครับเดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้สองตัวนี้เขาโตจากลูกป้อนเขาค่อนข้างเชื่องจับเล่นได้ครับปล่อยเล่นในบ้านได้เลย
ค่ะ เข้าหาอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่ครับเชื่อง
<laughs> สีสวยมากเลยอะค่ะ
จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับว่ามีน้อย
ค่ะ ค่ะ นานๆจะเจอนะคะ เนี่ยไม่ค่อยได้เจอ
ใช่ครับสีเขาจะออกเขียวเขียวนวลนวลเขียวออกออกออกเหลืองนวลนวลครับผม
ค่ะ ค่ะ สีหวานๆนะคะสีสวยมากเลยอะค่ะ
ใช่ครับสีหวานหวาน
เชื่องค่ะ จะเข้าหากล้องอย่างเดียวเลย
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกกระจอกชวานะครับผมกระจอกชวาอายุประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับผมเป็นสีดำราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ค่ะ
อาทิตย์นี้มีแต่สีดำครับสีอื่นหมดยังไม่มีเข้ามา
สีอื่นหมดนะคะแล้วราคาของสีอื่นๆเป็นยังไงบ้างคะพี่ตอนนี้
ใช่ครับผม ก็ราคาก็ไล่ขึ้นอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ แต่วันนี้เหลือแต่สีนี้นะคะ
ใช่ครับอาทิตย์นี้มีแต่สีดำครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้ว sun conure นะครับผมอ่าผู้เมียพร้อมใบราคาคู่ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท sun conure ก็จะมีเรื่อยๆมีหลายคู่นะครับผม
ค่ะ
แต่พอดีมีลูกค้าซื้อไปก็อาทิตย์นี้ก็เหลือแค่คู่เดียว แต่ว่าก็ยังมียังมีเหลืออยู่ครับ
ค่ะ
อันนี้กี่ปีแล้วครับพี่
อายุปีกับสองปีครับผม เชื่องเชื่องจริงๆก็เชื่องจับเล่นได้เหมือนกันอาจจะตื่นกล้องนิดนึงครับ
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นนกนกแก้ว forpus นะครับผม อ่าเป็นนกคู่อายุประมาณ ห้าหก เดือนครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาพิเศษก็คู่ละ หนึ่งพัน บาท อ่าจะมีติดติด pied นิดหน่อยตัว turquoise ครับจะติด pied นิดหน่อย
ค่ะ
ตัวขวาตัวผู้ ตัวเมียก็สวยนะจะเป็น pied green ครับออกสีสว่างหน่อย
อันนี้ก็จับคู่ไว้ให้เลยนะคะ
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ คู่นี้ก็สวยครับคู่นี้ก็จะเป็น pied เป็น pied แล้วก็ตัวเมียก็จะเป็นพาสเทลครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาพิเศษคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคู่
เป็นนกพร้อมทำอายุ ห้าหก เดือนใช่ครับผม
นกโตพร้อมทำนะคะพี่
ใช่ครับผมเป็นนกโตพร้อมทำครับค่อนข้างสวยมาก
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นนก forpus นะครับผมบางตัวก็โตจากลูกป้อนนะครับผมอายุประมาณสามถึงสี่เดือนครับชุดนี้จะอายุน้อยลงมาหน่อยจะเป็นลูกนกอยู่ สามสี่เดือน คละสีกันแต่นี่ราคาตัวละสามร้อยบาทครับ
ก็จะเป็นโทนสีเขียวกับสีฟ้าเหรอครับพี่
ใช่ครับตอนนี้ราคาที่หน้าร้านก็ลดราคาพิเศษตัวละสามร้อยบาทแล้วก็จะเป็นพวก pied พวกนี้
อ่าใช่ครับมี
ค่ะ นี่มี
pied นั้น
พายด้วย
พาย
จะอ่าหกร้อยบาทตัวนั้นจะสวยจะเป็น
ค่ะ
pied green
อืมเป็นพาย เยอะแยะเลยครับ
pied green กับ pied blue จะเหลืออยู่สองตัวตัวละหกร้อยบาทครับ โดนโดนจิกหัวละ
<laughs> โอ้ยมาเชื่องมาหาแล้วนะมาจิกแล้วเนี่ย
บางตัวก็เชื่อง นี่เชื่องครับเชื่องเชื่องครับยังมาหาจับเล่นได้ครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นนก forpus อันนี้จะนกโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งอายุประมาณ ห้าหก เดือนเหมือนกันอันนี้เริ่มเข้าคู่ผสมพันธุ์กันแล้วครับอันนี้ก็ราคาพิเศษอาทิตย์นี้เหลือตัวละสามร้อยบาทครับ
ค่ะ ตัวละสามร้อยค่ะ
ใช่ครับผมเข้ามาเลือกกันได้เลยครับผม อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนก green cheek นะครับผม green cheek pineapple ก็จะเป็นลูก red ก็ไม่ถึงกับแดงมากก็อันนี้ก็ขายไปหลายตัวแล้วถ้าแดงๆพวกนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าแดงๆพวกนี้ขายอยู่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่าพวกนี้ธรรมดาก็ตัวละ หนึ่งพัน บาทราคาก็ตามสีตามเกรดแต่เป็น blue blue ตัวนี้ก็ตอนนี้ก็ราคาขยับขึ้นมาเป็น สองพัน บาทจะเป็น blue normal ครับอันนั้นโตจากลูกป้อนก็ป้อนเสริมอยู่
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่า normal
ค่ะ
normal เชื่องก็ตัวนี้เก้าร้อยบาทอันนี้บินกินอาหารเองแล้วไม่ต้องป้อนครับแต่บางตัวก็ยังป้อนเสริมอยู่ครับผม
ค่ะ กำลังหัดบินกันได้แล้วนะคะเนี่ย
ใช่
ค่ะ แต่เราเปิดกรงถ่ายอีกแล้วนะคะ
<laughs> เปิดกล้องถ่าย
<laughs>
เชื่องจริงๆครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้ว green cheek นะครับผมจะมีคละสีกันจะมี pineapple แล้วก็จะมี yellow side มีนกรุ่นแล้วก็นกโตนกโตก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัว pineapple แดงๆหน่อย
ค่ะ
พวกนั้นตัวละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมีอ๋อทั้งกรงนี่ราคา หนึ่งพัน บาทหมดเลยครับคละสีกัน yellow กับ
อ๋อ
pineapple
ค่ะ
pineapple แดงๆก็มีนกโตอยู่ สามสี่ ตัว นี่ yellow side
หมายถึงว่ากรงนี้ก็คือหนึ่งพันทั้งหมดเหรอคะพี่
ใช่ครับหนึ่งพันทั้งหมดครับผม
ค่ะ
มีทั้งนกโตแล้วก็นกเชื่องครับ
<laughs> ถ่ายไกลไม่ได้เขาจะกระโดดเข้าหาอย่างเดียวเลย
ใช่ครับชอบเข้ามา อยากรู้อยากเห็นเขาจะชอบเข้ามา
<laughs>
อ่าชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาชวาสามสีนะครับผม อันนี้ลดพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องนะครับผม จากตัวละหกร้อยบาท อันนี้เหลือสามร้อยห้าสิบบาทครับ เฉพาะคลิปนี้
หกร้อยเหลือสามร้อยห้าสิบ
ห้าสิบใช่ครับผม พิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องสำหรับอาทิตย์นี้สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับ
ค่ะ
อันนี้บอกต้อนรับปีใหม่ได้เลยไหม
ค่ะ
ใช่ครับต้อนรับปีใหม่เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือไปจนถึงเมื่อไหร่คะเนี่ยพี่ให้ราคานี้
ก็ให้ราคาจนถึงเดือนนี้ครับสิ้นเดือนนี้ครับผม
อ๋อสิ้นเดือนนี้นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ลดให้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาใหญ่แฟนซีนกเขาด่างนะครับผม อันนี้ปกติราคาตัวละห้าร้อยบาทอ่าลดเฉพาะเดือนนี้เหลือตัวละสี่ร้อยบาทครับผม
ค่ะ เหลือตัวละสี่ร้อย
ใช่ครับเข้ามา เลือกกันได้ แล้วก็ลูกค้าทางช่องก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ครับว่ามาจากทางช่อง
ค่ะหน้าร้านพี่ก็จะขายห้าร้อยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
จะลดพิเศษให้ลูกค้าทางช่องครับ
ค่ะ ก็เหลือสี่ร้อย
ใช่ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นเกล็ดแก้วนะครับผม เป็นเกล็ดแก้วแฟนซี อันนี้ก็ราคาตัวละห้าร้อยลดพิเศษเหลือตัวละสี่ร้อยสำหรับลูกค้าทางช่อง แล้วก็ลดเฉพาะเดือนนี้ครับผม
ค่ะ
สามารถแจ้งเข้ามาได้เหมือนกัน
ก็จนถึงสิ้นเดือนธันวาคม
ใช่ครับผมจนถึงสิ้นเดือนธันวาครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขา นกเขาเทศด่างแฟนซีนะครับผม อันนี้ปกติราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ลดพิเศษเหลือตัวละหนึ่งร้อยบาทครับผม
ค่ะ เหลือตัวละหนึ่งร้อยนะคะ
ใช่ครับผมเฉพาะเดือนนี้นะครับผมเป็นเขาเทศด่างแฟนซีครับผม
ค่ะ
จะค่อนข้างหายากนิดหนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ และพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย